แยก
มันแบบ
ทักทายยามแลงเด้อพี่น้องบรรยากาศพุ่นน่ะชุ่มฉ่ำ ฝนตกฟ้าฮ้องลมแรง เบิ่งทงไร่ทงนาดูพี่น้อง หว่านข้าวไว้น้ำก็มาท่วม มาทางฝนคือจั่งบ่ ของพญายาคือจั่งบ่นี่
บ่ทันลงไปฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะ
คือบ่ท่วม บ่
มันก็ซึมลงไป
ค่อยปล่อยลงไปแม่นบ่
บ่มันซึม
อืม
ซึมลงไปเองมันดอก
น้ำท่วมเขาเนาะพี่น้อง โดนโดนมันตกคือสิเย็นหลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้ พู้นน่ะอากาศ อากาศดีคัก ยามแลงเด้อพี่น้อง ครีเอเตอร์เจอกัน พู้นน่ะบักม่วง บักม่วงหยังฮึ
ตัวกันนั่น
บักม่วงโชคอนันต์ก็เต็มอยู่บ่โลนเลยบ่อยู่เรือนโลนฟ้ามันลมหลายโลนแหม
ลมแรง
อ๋อ
สิบห้าบาทด้วยนะห่อนึง
โชคอนันต์เด้อพี่น้อง ทักทายยามแลงเด้อจ้าพี่น้อง
ผมผมหน้าสิดีค่ะมันเป็นไปเยอะ ผมหน้าผมอะ
ผมเลาอยากโศก